สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Keep Me Busy Podcast เพราะชีวิตคือการทดลองใน EP ที่ 99 นะคะ ไหนๆ ใกล้จะครบ 100 episode ของ Keep Me Busy แล้วนะคะ ก็เลยคิดว่าถึงเวลาแล้วที่จะมาขอรีวิวประสบการณ์ทำ Podcast มา 100 episode ในระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมาค่ะ ก็เชื่อว่าแฟนๆ Keep Me Busy หลายท่านนะคะ ทั้งเก่าแล้วก็หน้าใหม่นะคะ ก็น่าจะอยากจะรู้ว่าที่มาของ Keep Me Busy เกิดขึ้นได้ยังไงบ้างนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังแล้วก็สิ่งที่ได้จากการทำ Podcast นะคะ เป็นสิ่งที่ค้นพบใหม่แล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้ทดลองได้ก้าวออกจาก comfort zone ของตัวเอง แล้วก็มาค้นพบตัวเองในการทำ Podcast นะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าสิ่งที่ได้จากการทำ Podcast นั้นมีอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากนะคะ Keep Me Busy เนี่ยเริ่มมาจากว่าในช่วงหนึ่งนะคะ ที่เรารู้สึกว่าเราตั้งคำถามกับชีวิตของเราในช่วง midlife crisis ที่ผ่านมานะคะ ว่านอกจากงานประจำที่เราทำอยู่เนี่ยเรายังมีศักยภาพหรือมีทักษะ หรือมีความรู้ความสามารถในการที่จะทำอย่างอื่นนอกจากงานประจำของเราหรือเปล่านะคะ ได้แต่ตั้งคำถามวนไปเวียนมา แล้ววันหนึ่งเราก็คิดว่าถ้าเราหมดแต่คิดเนี่ยมันน่าจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ เราก็เลยเริ่มเปิดตัวนะคะ เอาตัวเองออกจากจุดเดิมๆนี่แหละนะคะ แล้วก็ไปทำในสิ่งที่เราคิดว่าเราน่าจะชอบ นั่นก็คือการออกไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ทักษะใหม่ๆ ไปค้นหาตัวเองนะคะ ผ่านการทำเวิร์กช็อป ผ่านการใช้เครื่องมือต่างๆ แล้วก็ผ่านการอ่านหนังสืออะไรมากมายเลยนะคะ จนวันนึงเนี่ยเรารู้สึกว่าโอ้โห วัตถุดิบที่เราได้ไปเรียนรู้ ได้ไปพบเจอ มันเยอะมากๆ จนเราแบบมันรู้สึกล้นปรี่มากอยากจะบอกใครสักคนหนึ่งหรือว่าอยากจะบอกเล่าให้ใครสักคนหนึ่งฟังนะคะ เราก็เลยแบบจริงๆเราก็เลยงั้นลองทำอะไรใหม่ๆดูดีกว่า ซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะคะ หลังจากที่รู้สึกว่าตัวเองเรียนรู้มาประมาณหนึ่งแล้ว แล้วก็รู้ว่าถ้าเราจะตามหาตัวเอง พัฒนาตัวเองเราต้องทำยังไงบ้างนะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็เริ่มหาตัวเองอย่างจริงจังนะคะ ตอนแรกก็อาจจะไปอ่านหนังสือไปเข้าเวิร์กช็อปกระจองกระแจงอะไรของเราไปนะคะ จนเราเริ่มจริงจังกับการค้นหาตัวเองมากขึ้นโดยการเข้าคอร์สเวิร์กช็อปอันนึงที่ชื่อว่า Designing Your Life นะคะ ชื่อเดียวกับชื่อหนังสือเลยนะคะ Designing Your Life โดย Professor Bill Burnett นะคะ ก็ Professor ก็บินมาที่เมืองไทย แล้วก็มาจัดเวิร์กช็อป1วันเต็มๆ ถือว่าเป็นคอร์สที่ intensive มากนะคะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราได้อะไรหลายอย่างจากการทำเวิร์กช็อปนี้ รวมถึงการทำ Odyssey Plan ของตัวเองนะคะ ใครที่เป็นแฟนหนังสือ Designing Your Life ก็น่าจะพอทราบว่าเราสามารถที่จะทดลองออกแบบชีวิตตัวเองได้แบบ 3 แบบนะคะ แบบแรกก็คือใช้ชีวิตแบบนี้แหละ แบบที่เราทำงานประจำแล้วเราจะสามารถที่จะเพิ่มความสนุกเพิ่ม energy บวกๆไปกับ plan แรกของเราได้ยังไงนะคะ และ plan ที่ 2 ก็จะเป็น plan ที่แบบสุดเหวี่ยงไปเลยนะคะ เป็น plan ที่แบบถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ทำงานประจำเรายังสามารถที่จะทำงานอย่างอื่นได้หรือเปล่านะคะ มีงานอะไรที่เราอยากจะทำหรือว่าเราเห็นอะไรในอีก 3 ปี 5 ปีข้างหน้าที่เราอยากจะทำอยากจะมองเห็นตัวเองในอนาคต และ plan ที่ 3 คือสุดเหวี่ยงสุดๆ ก็คือถ้าแบบไม่ต้องแคร์เรื่องเงิน ไม่ต้องแคร์เรื่องสังคม ไม่ต้องแคร์อะไรเลย คุณอยากจะออกแบบชีวิตคุณให้มันเป็นแบบไหนนะคะ ซึ่งจากการทำเวิร์กช็อปเนี้ยเราก็มีการเขียน Odyssey Plan ตัวเองเอาไว้ และเราก็รู้สึกว่ามันเป็น plan ที่โอเคนะเราไม่เคยทำเลย เราทำแผนธุรกิจ เราวางแผนยอดขายตลอดเวลา แต่เราไม่เคยออกแบบชีวิต ไม่เคยวางแผนชีวิตเลยว่าในอนาคตข้างหน้าเราอยากจะเป็นอะไร เรามองเห็นตัวเองในรูปแบบไหน หรือว่าเราอยากจะใช้ชีวิตแบบไหนนะคะ พอได้ Odyssey Plan มาแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตมีความหวังมากขึ้น เรารู้สึกว่าชีวิตเราเราเลือกได้ เลือกที่จะเป็นได้ เราอาจจะไม่ได้แบบเปลี่ยนในทันที แต่เราก็รู้ว่าเฮ้ยชีวิตเราไม่ใช่ไม่มีทางเลือก ชีวิตเรามีทางเลือกอยู่ที่ว่าเราจะเลือกแบบไหนนะคะ พอคิดได้แบบนี้ก็รู้สึกว่าสบายใจมากขึ้นว่าแต่ก่อนอ่ะเราจะคิดว่าชีวิตเราไม่มีทางเลือกเลย เราติดกับเงินเดือน ติดกับความสามารถเดิมๆของเรา หรือว่าทักษะเดิมๆที่เรามีอยู่ เราไม่เคยกล้าที่จะก้าวออกมาจาก comfort zone ของตัวเองเลย แต่พอเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีทางเลือกในชีวิต เพียงแต่ว่าเราจะเลือกหรือเปล่า หรือเลือกทางไหน เราก็รู้สึกว่าอุ่นใจมากขึ้น ชีวิตมีทางเลือกนะคะ การจะออกแบบชีวิตก็ขึ้นอยู่กับเรา การจะเลือกแผนการเดินชีวิตของเราก็ขึ้นอยู่กับเราเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้ก็โชคดีมากหลังจากที่ได้เข้าเวิร์กช็อปของ Designing Your Life แล้วนะคะ ก็ไปเจอเวิร์กช็อปอีกอันนึงที่ชื่อว่าค้นหาตัวเองประมาณนี้นะคะจำชื่อเวิร์กช็อปแน่ๆไม่ได้ จัดโดย Ready Set Grow นะคะ ก็โชคดีมากที่เจอน้องๆกลุ่มนี้ แล้วก็ได้เหมือน walk through ชีวิตตัวเองผ่านสิ่งที่เรารัก สิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราถนัดนะคะ แล้วก็มีการเขียนมาคือหลายครั้งมากที่เราอะมองหาแต่อะไรที่อยู่ข้างนอก เราไม่เคยกลับมามองหาหรือว่าพยายามเข้าใจตัวเองเลยว่า จริงๆแล้วตัวเราชอบตัวเราถนัดอะไร เราไม่เคยมีเวลาให้กับสิ่งนี้ให้กับการรีวิวชีวิตที่ผ่านมา หรือว่าสิ่งที่เราชอบจริงๆ สิ่งที่เรารักจริงๆ หรือว่าถนัดจริงๆนะคะ แล้วก็ในเวิร์กช็อปนี้ก็ได้รับ encourage นะคะจากเพื่อนๆน้องๆนะคะในเวิร์กช็อปว่าเฮ้ยพี่เอ็มเป็นคนเสียงที่น่าฟังมากโน้มน้าวใจเก่งแล้วรู้สึกว่าเล่าเรื่องเก่งมากทำไมพี่เอ็มถึงไม่อยากจะเป็น podcaster บ้าง หรือว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับการใช้เสียงบ้างนะคะ ซึ่งจริงๆเราไม่เคยนึกถึงเลยนะว่าเรามีศักยภาพที่จะทำสิ่งนี้ได้ จนเราได้ทำเวิร์กช็อปเนี่ยแล้วมีคนมาบอกเราว่าลองทำดูสิคะน่าจะทำได้นะเราก็โอ้โห Podcaster นี่มันเป็นอะไรที่ไกลตัวเรามากเราเป็นพนักงานประจำใช่เรามีรับงานพิธีกรบ้างในบริษัทซึ่งมันก็อยู่ในขอบเขตของงานที่เราทำอยู่นั่นก็คืองานโลจิสติกนะคะแต่ทีนี้พอมีคนมาแบบเหมือนจุดประกายแล้วว่าเฮ้ยจริงๆน่าจะทำได้นะคะแล้วก็โอกาสมันก็มาถึงจริงๆก็คือ The Infinity เนี่ยก็หา podcaster นะคะประจำรายการใหม่อยู่พอดีก็เลยตัดสินใจนะคะทดลองทำดูนะคะเพราะชีวิตคือการทดลองตาม motto ของรายการเลยนะคะก็เลยคิดว่าเอ้าไหนๆเนี่ยก็มี Odyssey Plan ของตัวเองแล้วไหนๆก็มีคนแบบให้กำลังใจแล้วก็บอกให้เราก้าวออกจาก comfort zone ของตัวเองแล้วไปลองทำสิ่งใหม่ๆดูโดยที่ดูจากความชอบความถนัดแล้วก็สิ่งที่เราน่าจะทำได้ดีนะคะแล้วโอกาสก็มาถึงเราก็เลยอ่ะงั้นลองดูนะคะจริงๆแล้วตอนแรกเนี่ยคิดว่าน่าจะทำ Podcast ไม่น่าจะเกิน 10 episode อันนี้คือคิดในใจตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะว่าแค่ 10 episode ก็ไม่น่าจะมีเรื่องอะไรมาเล่าให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกันหรือว่ามาเล่าสู่กันฟังแล้วแหละเพราะว่าเวิร์กช็อป1ครั้งก็เล่าได้1 EP แล้วก็นับไปนับมาสิ่งที่อยู่ในหัวก็มีอยู่แค่ 10 episode เท่านั้นนะคะแต่ก็ถือว่านะคะจะมาถึง 100 episode แล้วเนี่ยถือว่า 90 episode นะคะที่ผ่านๆมาเนี่ยถือว่าเป็นกำไรชีวิตของ Podcaster Life อย่างเอมากๆเลยนะคะเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยจริงๆแล้วการที่เรากล้าทำอะไรต่อไปอ่ะมันก็จะต่อเนื่องต่อยอดมันไปได้เองแหละเราก็จะมีความแบบอยากจะทำให้สำเร็จอยากจะสร้างวินัยให้กับตัวเองนะคะเราก็เลยอ่ะทำแล้วจนจะ100 episode แล้วก็มีความภูมิใจแล้วก็ดีใจที่มีคุณผู้ฟังนะคะยังอยู่กับเรานะคะไม่ได้หนีไปไหนกันเท่าไหร่นะคะทีนี้สิ่งที่ได้รับจากการเป็น podcaster นะคะต้องบอกว่ามันไม่ได้ออกมาเป็นในรูปแบบของตัวเงินแต่มันเป็น4สิ่งที่เรารู้สึกว่าเราได้จากการเป็น podcaster ในรูปแบบที่เราเองก็คาดไม่ถึงนะคะอย่างข้อแรกก็คือเราได้ใช้จุดแข็งของตัวเราเองโดยที่เราก็ไม่รู้ว่าสิ่งนี้คือจุดแข็งจริงๆหรือเปล่านะคะจะมี episode หนึ่งนะคะที่เอมพูดถึงเรื่องของ Strength Finder นะคะนั่นก็คือการหาจุดแข็งต้องบอกว่าในชีวิตตลอดเวลาเนี่ยนะคะตลอดชีวิตที่ผ่านมาเราพยายามจะปิดจุดอ่อนของตัวเองพยายามลดจุดอ่อนหรือว่าจุดที่เราไม่เก่งพยายามทำในจุดที่เราไม่เก่งให้มันดีขึ้นโดยที่จริงๆแล้วมีคำพูดคำพูดหนึ่งก็คือว่าถ้าเราอยากจะเป็นเลิศในอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมันจะต้องเกิดขึ้นจากการพัฒนาจุดแข็งของเราให้มันแข็งแรงสุดๆดีขึ้นกว่าเดิมสุดๆไม่ใช่การปิดจุดอ่อนหรือปิดจุดแบบเล็กๆน้อยๆเป็นจุดที่ปิดไปก็อาจจะไม่ได้ทำให้เราแบบขึ้นมาสู่ความล้ำเลิศนะคะพอ เราได้ลองทำ Strength Finder แล้วก็ค้นพบว่าการทำ Podcast นั้นเป็นสิ่งที่ fulfill หรือว่ามาพัฒนาจุดแข็งของเราอย่างหนึ่งนั่นก็คือการที่เราเป็นคนใฝ่รู้นะคะ หรือว่าชอบเรียนรู้ หรือว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาก็เรียกว่า learner นะคะ เป็นคนที่แบบอยากจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น เรียนรู้สิ่งใหม่ ซึ่งการทำ Podcast เนี่ยมันส่งเสริมในตรงนี้ของเรา มันทำให้จุดแข็งของเรามันแข็งแรงมากยิ่งขึ้น เราต้องขวนขวายต้องอ่านหนังสือต้องอ่านบทความต้องทำอะไรหลายๆอย่างที่เราไม่เคยคิดจะทำในชีวิตก่อนหน้านี้นะคะแล้วก็จริงจังกับมันมากๆในการที่อยากจะเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีขึ้นอยากจะพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นกว่าเดิมให้มันรู้ได้ว่าเฮ้ยเราอะก้าวออกมาจาก comfort zone แล้วอะเรายังดีขึ้นได้อีกนะอันนี้คือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราได้ค้นพบถ้าสมมติว่าเราไม่ได้เป็น podcaster เราคงไม่คิดที่จะไปทำ Strength Finder ที่เป็นแบบทดสอบแล้วเราก็คงจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วอะจุดแข็งของเรานี่เนี่ยแหละคือจุดนี้คือสิ่งที่แบบเราชอบเรียนรู้แล้วพอเราเรียนรู้แล้วเราได้บอกต่อนี่คือเป็นอะไรที่แบบสุดยอดไปเลยเป็นแบบจุดที่เรียกว่าได้กำไรจากการที่ได้เป็น podcaster นะคะแล้วก็พอรู้แบบนี้แล้วเนี่ยมันยิ่งสนุกกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่แม้ว่าเราจะต้องบอกว่ามันเป็นงานอดิเรกละกันนะคะเพราะเราก็มีงานประจำอยู่แล้วทีนี้อีกจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นจุดแข็งของเราเหมือนกันโดยที่เราก็ไม่รู้นั่นก็คือการที่เราเป็นคนชอบเข้าอกเข้าใจเรารู้สึกว่าเราเข้าอกเข้าใจคนเหล่านี้กลุ่มคนฟังของเราเขาน่าจะมีปัญหาเดียวกับเราแหละเวลาที่เจออย่างพนักงานประจำก็จะเจอปัญหาคล้ายคลึงกันเช่นความเครียดเบิร์นเอาท์วิธีการคิดบวกบวกแบบบวกจริงๆหรือบางทีก็บวกแม่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าการควบคุมความโกรธหรือว่าการต้องทำงานกับคนที่เราไม่ชอบซึ่งเหล่านี้เนี่ยเราผ่านมันมาหมดแล้วแล้วเราก็เข้าใจว่าเฮ้ยบางอย่างเราใช้เวลาในการที่จะแก้ไขมันบางทีมันก็ไม่มีคนมาบอกเราหรอกว่าเราต้องควรต้องทำแบบนี้บางทีเขาก็ปล่อยเบลอไปเลยนะคะก็แค่รับฟังแล้วก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นการที่ได้เห็นมุมมองอะไรที่มันแตกต่างไปและเรารู้สึกว่าเราอยากจะเล่าให้คุณผู้ฟังของเราฟังอะเราจะรู้สึกดีใจมากเวลาที่เราได้ feedback มาว่าเนี่ยฟังแล้วรู้สึกมีกำลังใจมากขึ้นรู้สึกว่าชีวิตมีความหวังมากขึ้นนะคะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรามีปัญหานี้เหมือนกันแล้วเราก็คิดว่าหลายๆคนก็น่าจะมีปัญหาคล้ายคลึงกันถ้าเราทำงานประจำหรือแม้ว่าจะไม่ทำงานประจำแต่ก็น่าจะเจอคนในลักษณะที่คล้ายคลึงกันเราจะทำใจยังไงหรือแก้ปัญหานี้ได้ยังไงนะคะอย่างน้อยเราก็อยากเป็นส่วนหนึ่งที่แบบช่วยทุกคนแก้ปัญหาโดยที่ไม่ต้องเริ่มจากศูนย์เหมือนเราอย่างน้อยก็มีวิธีเรียนลัดที่เราแบบลองทำแล้วเราก็บอกเล่าประสบการณ์นะคะแล้วก็จากที่เราอ่านมาว่าคนนู้นคนนี้เขาทำยังไงเราก็เลยคิดว่าเนี่ยแหละคือจุดที่ มันส่งเสริมจุดแข็งของเรา แล้วก็เราทำแล้วเราก็มีความสุขด้วยนะคะ อย่างข้อ 3 ใน Strength Finder ของเราอะค่ะ เราก็ไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นคนคนนี้นั่นก็คือเป็นผู้บรรลุเป้าหมายหรือเป็น achiever นะคะ เวลาที่เราอยากจะทำอะไรอะเราจะอยากจะทำให้มันสำเร็จ อยากจะทำให้มันดี เราทำงานหนักเราอดทนนะ แต่เราอดทนกับแค่งานประจำของเราเท่านั้น แต่ว่าพอเป็นเรื่องอื่นในชีวิตในเรื่องอื่น ๆ ที่นอกเหนือจากงานอะเรารู้สึกว่าเราไม่บรรลุเป้าหมายอะไรเลย เราเป็นคนอ้วนขึ้นเรื่อยๆทุกปีหลังจากที่เราทำงานมา 10 กว่าปีก็คือเพิ่มขึ้นมาเป็น 10 กว่าโล เราไม่แยแสกับการลงทุนหรือการบริหารจัดการเงินของเราเลย เราก็ใช้ไปเรื่อยๆนะคะ หรือว่าเราแบบไม่มี hobby อะไรเลยหลังจากที่เราทำงานประจำแล้ว ที่ผ่านมาเราไม่รู้ว่าเราใช้ชีวิตอย่างนี้มาได้ยังไงนะคะ กับการที่ทำงานอย่างเดียวทำงาน 7 วัน บางวันก็เกือบ24 ชั่วโมง เราไม่มีชีวิตส่วนตัวของเราได้ยังไง อันนี้เราก็แบบงงเหมือนกันว่าเฮ้ยเราทำอะไรวะใน 10 ปีที่ผ่านมานะคะ แต่เพราะว่าการทำ Podcast เนี่ยมันทำให้เรามีชีวิตในอีกโลกใบหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันเป็นนอกเหนือจากงานมันเป็นสิ่งเดียวณขณะนั้นที่เริ่มที่แบบจะทำให้มันสำเร็จแล้วก็บรรลุเป้าหมายให้ได้ ก็คือการส่งงานในทุกๆสัปดาห์นะคะ เป้าหมายของเรามันไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรเลย ก็คือขอให้เราได้มี episode หนึ่งส่งไปให้ The Infinity เท่านั้นเลยนั่นคือเป้าหมายของเรา แล้วที่เหลือเราก็คิดว่ามันเป็นกำไรจากการที่ทำแล้วคนได้ประโยชน์จากการทำ Podcast ของเรา หรือว่าใน episode นั้นได้ช่วยเหลือหรือเยียวยาจิตใจหรือให้กำลังใจหรือสร้างแรงบันดาลใจ ให้คุณผู้ฟังคนใดคนหนึ่ง แม้จะเป็นคนเดียวก็ตามเราก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากนะคะ นั่นก็คือข้อแรกในการทำ Podcast ของเรานั่นก็คือการที่เราได้ค้นพบจุดแข็งของตัวเอง และได้พัฒนาจุดแข็งของเราให้มันดียิ่งขึ้น ไม่ได้บอกว่าณตอนนี้มันดีที่สุด แต่เรารู้สึกว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ จาก episode แรกที่แบบเสียงก็อู้อี้ เสียงลม เสียงสู้ซ่าอะไรต่างๆ มันไม่ชัดจนปัจจุบันมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ในเชิงของคุณภาพเสียงและเนื้อหาที่เรารู้สึกว่ามันน่าจะเข้มข้นมากขึ้นนะคะ ข้อ 2 จากสิ่งที่เราได้ทำ Podcast แล้วเราค้นพบสิ่งนี้นั่นก็คือเราได้เจอ personal motto ของตัวเองอันนึง ที่เราเคยพูดในเรื่องของเฮ้ยเราต้องมี personal philosophy หรือว่าปรัชญาการใช้ชีวิตของเราว่าเป้าหมายในการมีชีวิตอยู่ของเราเราอยู่ไปเพื่ออะไร การที่เรารู้ว่าเรามีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไรมันทำให้เรารู้สึกว่าทุกครั้งที่เรากำลังหลงทาง หรือว่าเรากำลังหาตัวเองไม่เจอหรือบางครั้งเราสูญเสียความเป็นตัวเอง หรือเราไม่รู้ว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ การมี personal motto หรือว่าการมีเป้าหมายของการมีชีวิตอยู่ของเราเนี่ยมันสำคัญมากจริงๆ ในช่วงเวลาที่เรากำลังเคว้งคว้างนะคะ แล้วก็บางทีก็ไม่มีใครสามารถช่วยเราได้นอกจากตัวเราเอง เพราะฉะนั้น personal motto ของเราที่เราได้มาจากการทำ podcast นั่นก็คือเราเกิดมาเพื่อทำความดีแล้วก็มีความสุข เพราะฉะนั้นในทุกๆ ครั้งที่เรากำลังทำสิ่งที่เราไม่มีความสุข เราก็จะบอกตัวเองว่าแล้วเราทำทำไมในเมื่อเราเกิดมาเพื่อมีความสุข หรือว่าบางทีเราทำแล้วแบบหนทางมันอีกยาวไกลเหลือเกินเรายังไม่เห็นความสำเร็จนั้นเลย นะคะเราก็จะกลับมาถามตัวเองว่าแล้วสิ่งที่เราทำอยู่นั้นน่ะเราทำดีหรือยังมันเป็นประโยชน์กับตัวเราหรือว่าเป็นประโยชน์กับคนอื่นๆหรือเปล่าถ้าคำตอบคือใช่มันก็คือใช่เราก็จะทำต่อแล้วก็พยายามมันต่อไปนะคะนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราบอกเล่าคุณผู้ฟังใน Podcast แล้วเราก็คิดของตัวเองเหมือนกันว่าเฮ้ยแล้ว personal motto ของเราอะมันคือสิ่งนี้หรือเปล่านะคะนั่นก็เป็นสิ่งที่เราดีใจที่เราทำแล้วเราก็ได้ด้วยเหมือนกันนั่นคือการเจอ personal motto ของตัวเองนะคะแล้วสิ่งหนึ่งที่เราทำซึ่งปกติเราก็ไม่ได้ทำเลยนะคะนั่นก็คือการนั่งรีวิวชีวิตตัวเองในปีที่ผ่านๆมาเรามีการถามคำถามนะคะตัวเองเหมือนกันว่าอะไรที่เราทำแล้วเรามีความสุขบ้างแล้วก็ list ออกมาแล้วคำถามต่อไปก็คืออะไรคือสิ่งที่เราทำแล้วมีความสุขแล้วเราก็ยังอยากจะทำต่อไปในปี 2022 นี้ซึ่งคำตอบก็คือ Podcast เป็นสิ่งหนึ่งที่เราเขียนเอาไว้ว่าเนี่ยการทำ Podcast คือสิ่งที่เรามีความสุขแล้วก็เราอยากจะทำมันต่อเพราะว่ามันตรงกับ personal motto ของเราก็คือทำความดีแล้วก็มีความสุขเราคิดว่าการที่ส่งต่อในเรื่องราวหรือความรู้ที่เรามีมันก็น่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังที่เข้ามาฟัง Podcast ของเรานะคะก็เลยคิดว่าเนี่ยจะทำต่อไปนะคะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเป็นกำไรสูงสุดในชีวิตของ podcaster คนหนึ่งนะคะนั่นก็คือการที่ได้ feedback จากคุณผู้ฟังของ Keep Me Busy ว่าฟังแล้วอ่ะมันมีประโยชน์ยังไงกับชีวิตของเขาหรือว่าสร้างแรงบันดาลใจยังไงในการแบบปรับเปลี่ยนชีวิตบางคนก็อยากจะเปลี่ยนชีวิตแต่ก็ไม่รู้จะปรับเปลี่ยนมันยังไงหรือว่าเราเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังในแต่ละ EP ยังไงบ้างนะคะซึ่งทุกๆข้อความที่ส่งมาหรือว่าคอมเมนต์อะไรต่างๆเราอ่านแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันมีความสุขไปกับคุณผู้ฟังด้วยคือเราไม่ได้มีความสุขที่มีคนมาชมเราหรือว่าให้ positive feedback กับเราอย่างเดียวแต่เรารู้สึกว่าคุณผู้ฟังได้อะไรจริงๆจากสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะคะนั่นคือสิ่งที่เราดีใจมากๆแล้วก็ทุกครั้งเราก็จะคุยนะคะกับเพื่อนว่าแบบที่อยู่ใน The Infinity ด้วยกันว่าเนี่ยคือที่สุดของการเป็น podcaster แล้วนั่นก็คือการที่คุณผู้ฟังได้ประโยชน์จากสิ่งที่เรากำลังทำอยู่จริงๆนะคะอ่ะแล้วก็ดีใจเหลือเกินที่เรารู้สึกว่าเรามีประโยชน์จากการเป็น podcaster นะคะข้อที่3นะคะสิ่งที่เราได้จากการทำ Podcast จริงๆนั่นก็คือการสร้างวินัยเล็กๆของตัวเองนะคะอย่างที่เอ็มเคยบอกก็คือว่าถ้าเป็นเรื่องงานเราเต็มที่มากเราขยันเราทุ่มเทมากมี100ให้200แต่พอมาเป็นชีวิตส่วนตัวแล้วเนี่ยเราไม่มีวินัยกับเรื่องอะไรเลยนะคะการทำ Podcast เนี่ยเป็นการสร้างวินัยเล็กๆโดยที่ เราไม่รู้ตัวเลยว่ามันคือเรากำลังสร้างวินัยเล็กๆแล้วก็ได้เห็นความสำเร็จเล็กๆในทุกๆก้าวในทุกๆสัปดาห์ที่เราทำนะคะซึ่งแบบพอดีเลยก็คือกำลังอ่านหนังสือที่ชื่อว่า Atomic Habits นะคะซึ่งเป็นหนังสือที่แบบเขาเชื่อในความสำเร็จเล็กๆหรือว่าการทำมันเรื่อยๆตอนนี้เราอาจจะกำลังทำอะไรสักอย่างอยู่โดยที่เรายังไม่เห็นความสำเร็จเลยเราก็มักจะแบบตั้งคำถามว่าเราควรจะทำมันต่อหรือเราควรจะพอแค่นี้ดีนะคะซึ่งไอตัว Atomic Habits เนี่ยมันก็คือแบบ Atomic เนี่ยมันก็มาจากคำว่าขนาดเล็กที่สุดหรือว่าส่วนเล็กที่สุดของระบบแต่ความหมายอีกอันนึงของมันก็คือเป็นแหล่งที่มาของขุมพลังอันยิ่งใหญ่นั่นหมายถึงว่าส่วนที่เล็กที่สุดแต่ว่าทำซ้ำๆทำบ่อยๆทำเรื่อยๆอ่ะมันก็ยิ่งใหญ่ได้เหมือนกันมันไม่จำเป็นต้องทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ตั้งแต่ day one ตั้งแต่วันแรกที่เราเริ่มแต่พอเรามันทำทุกวันทุกวันทุกวันวันนึงอ่ะเมื่อถึงจุดหนึ่งมันอาจจะก้าวไปก้าวที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมก็ได้นะคะแล้วก็นั่นแหละ habits ก็คือแบบนิสัยหรือว่ากิจวัตรหรือพฤติกรรมที่ทำเป็นประจำพอเราทำอะไรแล้วเนี่ยมันก็เป็นอัตโนมัติไปเองว่าเฮ้ย ทำไปเรื่อยๆมันก็ติดนิสัยเหมือนกันนะคะเช่นแบบเฮ้ยทุกครั้งที่กำลังจะทำอะไรสักอย่างนึงกำลังจะดู YouTube กำลังจะอ่านหนังสือก็จะถามตัวเองว่าเฮ้ยทำอันนี้หรืออ่านหนังสือเล่มนี้แล้วอะเราสามารถเอาไปบอกเล่าให้กับคุณผู้ฟังฟังได้ไหมมันน่าสนใจมันดีจริงๆหรือเปล่านะคะนั่นคือสิ่งที่เราถามตัวเองตลอดเวลาเวลาที่เรากำลังจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆมันก็เหมือนแบบปฏิวัตินิสัยแล้วก็วินัยของเรานะคะการทำ Podcast เนี่ยมันใช้วินัยเหมือนกันนะคะเราอาจจะไม่ได้เก่งถึงขั้นว่าเราทำทุกวันหรือทำบ่อยๆแต่ว่าการที่เราทำได้ทุกสัปดาห์แล้วก็มีงานส่งมี episode ใหม่ๆทุกๆสัปดาห์เนี่ยเราก็ถือว่ามันเป็นความสำเร็จเล็กๆของเราแล้วก็สร้างวินัยเล็กๆมาเรื่อยๆจนมัน2ปีแล้วอ่ะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเอาจริงๆมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างวินัยในด้านอื่นๆของชีวิตที่นอกเหนือจากเรื่องงานเหมือนกันนะคะแล้วพอเราสร้างวินัยได้หนึ่งเรื่องแล้วอะเราก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยการสร้างวินัยในเรื่องอื่นๆอะมันก็ไม่ได้ยากเย็นเพราะว่าหลักการมันก็คล้ายๆกันก็คือไม่ต้องคิดเยอะทำไปเถอะถ้าเราคิดว่าสิ่งเนี้ยที่เราเลือกจะทำอะมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์กับตัวเราอะก็ลองทำไปเรื่อยๆมันก็เลยเป็นที่มาของอีกหนึ่งวินัยที่เราสร้างได้นั่นก็คือการออกกำลังกายนะคะซึ่งเราเล่าไปแล้วเมื่อ EP 98 นะคะนั่นก็คือการสร้างแรงจูงใจในการออกกำลังกายของตัวเองหลายคนที่เริ่มพร้อมๆกับเราเขาก็มีล้มเลิกไปแล้วเหมือนกันนะคะแต่เราอ่ะไม่ได้เป็นสายแบบออกกำลังกายโหดไม่ได้ออกกำลังกายหนักในทุกๆวันนะคะแต่ว่าเราคิดว่าเราออกกำลังกายสัก30นาทีก็พอละหลอกตัวเอง10นาที15นาทีก็ขอให้ได้ออกแล้วมันก็ เรื่อยๆจนกลายมาเป็นนิสัยของเราเหมือนการกินข้าวถ้าเรากินข้าวได้ในแต่ละวันเราก็ออกกำลังกายได้ทุกๆวันเหมือนกันนะคะอันนี้ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราอยากจะสร้างวินัยอะไรสักอย่างเริ่มจากเรื่องที่เราอยากจะทำมากๆสักเรื่องนึงแล้วหลังจากนั้นพอเราเห็นแล้วว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันเริ่มมี pattern มันเริ่มมี format อะไรบางอย่างที่มันสามารถที่จะ apply ไปกับเรื่องอื่นๆในสิ่งที่เราอยากจะทำในชีวิตได้เหมือนกันนะคะซึ่งแน่นอนการที่จะสร้างนิสัยที่ดีอ่ะเขาบอกว่าสร้างนิสัยที่ดีๆเนี่ยที่ดีขึ้นเนี่ย 1% ในทุกๆสัปดาห์เนี่ยมันอาจจะมีผลลัพธ์ที่มันยิ่งใหญ่ในระยะยาวก็ได้อันนี้เราก็ไม่รู้เพราะเราอาจจะยังไม่ถึงจุดนั้นแต่ว่าทำไปเถอะทำไปทุกๆวันถ้าเราเชื่อว่ามันดีแล้วก็มีประโยชน์นะคะแล้วก็การเปลี่ยนแปลงทีละเล็กทีละน้อยเนี่ยเรามักจะไม่เห็นความแตกต่างคือแบบวันนี้กับเมื่อวานนี้มันอาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากแต่มันจะถึงจุดหนึ่งที่เป็นจุดที่กำลังก้าวผ่านแล้วก็เจอจุดเปลี่ยนที่สำคัญในชีวิตเพียงแต่ว่าระหว่างทางนั้นน่ะเราอาจจะต้องรอคอยผลลัพธ์มันนิดนึงมันอาจจะยังไม่ถึงจุดที่มันกำลังจะกราฟมันกำลังจะผงกหัวขึ้นแบบแล้วก็โตขึ้นอย่าง sharp มากๆหรือว่ามากมายนะคะการที่เราทำไปเรื่อยๆเนี่ยแหละบางทีพอไม่ได้ทำเราไม่ได้คิดอะไรเยอะเนี่ยผ่านมา2ปีแล้วแล้วกับ100 episode เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราดีใจมากๆเลยนะคะเราไม่ได้เอาตัวเองไปเทียบกับคนอื่นนะคะเราเทียบกับวินัยของตัวเองว่าโหยตอนแรกเราไม่คิดว่า10 episode นี้ก็คือหรูแล้วก็ปรบมือให้ตัวเองแล้วนะคะการที่มันเกินมา90 episode แล้วก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองเล็กๆนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่าการสร้างวินัยเนี่ยมันทำให้เราเข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าจากคนที่ไม่มีวินัยเลยมันต้องเข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าเราจะทำตัวยังไงให้มีวินัยมากขึ้นให้ดีมากขึ้นนะคะนั่นก็คือเราอ่ะเป็นคนขี้เกรงใจมากๆนะคะเราคิดว่าถ้าเราทำ Podcast คนเดียวโดยที่ไม่ต้องส่งงานให้กับใครเลยเนี่ยเราคิดว่าเราอาจจะล้มเลิกกลางทางหลายครั้งแต่ว่าพอเรามีหน้าที่ที่จะต้องส่งแต่ละ episode ในทุกๆสัปดาห์ให้กับ The Infinity นะคะเราก็รู้สึกว่าเราจะมีความเกรงใจขึ้นมาเราจะรู้สึกว่ามีคนรอคอยงานของเราอยู่เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้ได้พยายามทำให้ได้มันมีเหมือนกันที่เราป่วยโดยเฉพาะป่วยแบบเวลาฝุ่นมาเสียงเราจะแหบเราก็จะไม่สามารถที่จะเล่าเรื่องอะไรต่างๆได้แล้วมันเรารู้สึกว่าเสียงแหบๆหรือเสียงฟึดฟัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นเสียงที่ค่อนข้างจะน่ารำคาญเราก็จะโอเคเราก็จะยอมรับว่าด้วยร่างกายมันไม่พร้อมจริงๆนะคะแต่ถ้าไม่ป่วยก็จะทำให้ได้ทุกๆ episode นะคะพยายามจะไม่ skip อันนี้ก็เป็นจุดที่เราเจอเหมือนกันว่าอะถ้าเธอเป็นคนขี้เกรงใจเพราะฉะนั้นเวลาถ้าเธออยากจะทำอะไรที่มันสร้างวินัยเธอต้องมีคนอื่นมาร่วมเป็นสักขีพยานหรือเป็นผู้ตามงานจากเราด้วยเราก็จะมีความเกรงใจเป็นพิเศษแล้วก็พยายามจะไม่เบี้ยวพยายามจะทำให้ได้ตรงตามเวลานะคะและอีกสิ่งหนึ่งที่เราเรียนรู้จากการที่เราได้ทำ Podcast นั่นก็คือว่าเรามาดู เน้นดูที่กระบวนการระหว่างการทำไม่ใช่แบบเป้าหมาย เพราะว่าเป้าหมายของเราแค่แบบจริงๆเป้าหมายของเรามันคือแค่แบบคนฟังรู้สึกมีประโยชน์ได้รับกำลังใจจากเราเท่านั้นเลยเป้าหมายของเรามันแบบง่ายๆแบบนั้นเลยเพราะฉะนั้นกระบวนการในการที่จะผลิต Podcast ออกมา1 episode เนี่ยเราก็พยายามที่จะเลือกว่าคุณผู้ฟังจะได้เรียนรู้อะไรใหม่จากแต่ละ episode ของเราหรือเปล่านะคะเราจะเน้นในเรื่องกระบวนการเราเรียนรู้แล้วเราสังเคราะห์แล้วเราใส่ประสบการณ์ของเราเข้าไปอันนี้ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าจริงๆเป้าหมายก็มีไว้รู้ว่าเรามีเป้าหมายแต่ว่าในระหว่างทางหรือกระบวนการที่เราทำนั่นแหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะนี่คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้ใน1เดือนที่ผ่านมาของปี 2022 ว่าเป้าหมายมันมีแต่ว่าสิ่งที่สำคัญกว่าเป้าหมายนั่นก็คือกระบวนการเราได้อะไรจากกระบวนการนั้นหรือเปล่าซึ่งเรากำลังปรับใช้กับงานของเราเหมือนกันเพื่อที่เราจะได้ไม่เครียดจนเกินไปนะคะและข้อสุดท้ายที่สิ่งที่เราได้เรียนรู้อย่างหนึ่งก็คือการได้ค้นพบศักยภาพในด้านที่เราเองก็ไม่เชื่อว่าเรามีนะคะถ้าเราไม่ก้าวออกจากจุดเดิมตัวเองในเวอร์ชั่นที่เมื่อ2ปีที่แล้วถ้าเราไม่ก้าวออกจาก comfort zone ออกไปเปิดโลกตัวเองได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้พบเจอคนใหม่ๆเราคงไม่กล้าที่จะก้าวออกมาจากจุดที่เรารู้สึกว่าเป็นจุดสบายของเราแล้วเราก็คงจะใช้ชีวิตแบบเดิมๆก็คืองาน 100% เราไม่มีชีวิตด้านอื่นๆเลยให้น่าตื่นเต้นยกเว้นไปเที่ยวแค่นั้นนะคะทีนี้พอได้ทำ Podcast มันเหมือนแบบได้ก้าวออกมาจากจุดที่เราสบายๆเราได้เจอการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายอย่างโดยที่เราก็ไม่รู้ว่าเราสามารถทำได้นะคะจาก Podcast เนี่ยเราก็มีไปเป็นวิทยากรนะคะในเวิร์กช็อปหลายอันเหมือนกันใน 2 ปีที่ผ่านมาเราก็มีไปเป็นวิทยากรของ Growth Mindset ให้กับคุณครูในโรงเรียนนะคะเราได้ทำ Resilient Workshop นะคะกับพี่ลูกหมีนะคะจาก The Minimalist นะคะเป็นรายการในเครือของ The Infinity เหมือนกันโดยที่ Workshop นี้เราจัดกับ Bangkok Design Week นะคะซึ่งก็เป็น Workshop ที่เรารู้สึกว่าสนุกมากเราได้เจอคนใหม่ๆแล้วก็คนที่มาเข้าร่วม Workshop กับเราก็ดู enjoy เรารู้สึกเรา enjoy กับ Workshop ที่เราจัดเหมือนกันนะคะหรือว่าได้ทำ Workshop Podcast 101 นะคะที่เราทำกับ Bangkok Design Week เหมือนกันแล้วก็มีอีกที่หนึ่งที่เราได้ไปจัดแล้วก็มีคนสนใจนะคะเราก็รู้สึกว่าเนี่ยจริงๆแล้วเราในชีวิตเราไม่เคยคิดว่าเราจะสามารถที่จะไปเป็นวิทยากรหรือเป็น facilitator ใน Workshop อะไรได้เลยจนกระทั่งเราได้ลองทำมาจริงๆแล้วก็เราก็ได้เจอศักยภาพหรือว่าทักษะบางอย่างที่เราคิดว่าเอ้ยทำได้เหมือนกันนี่นานะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เล่ามาทั้งหมดนะคะทั้ง4ข้อเนี่ยอยากจะบอกคุณผู้ฟังว่าถ้าเรา อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอย่าเสียเวลาที่จะลังเลที่จะทำมันนะคะเขาบอกว่าเรามักจะเสียเวลาในการลังเลสงสัยความสามารถทักษะอะไรต่างๆที่เรามีแล้วเราก็มักจะล้มเลิกไปกลางคันเราใช้เวลาคิดวนไปวนมาว่าทำได้หรือเปล่าจะทำดีไหมเนี่ยใช้เวลาแบบนานกว่าการลองลงมือทำเลยซะอีกนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ฟังมีเป้าหมายในใจแล้วก็รู้สึกว่ามีเรื่องที่อยากจะทำมีเรื่องที่อยากจะออกจาก comfort zone ของตัวเองแล้วอยากจะรู้ว่าเฮ้ยทำได้จริงๆหรือเปล่าตัวเราสามารถหรือเปล่าทำเลยค่ะเพราะว่าชีวิตอะมันคือการทดลองจริงๆนะถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้เราอาจจะไม่ต้องกระโจนแบบลาออกจากงานประจำทันทีแล้วก็ไปทำในสิ่งที่เราคิดว่าเราชอบหรือเปล่านะคะเราอาจจะทำคู่ขนานกันไปแล้วก็ลองดูว่าเฮ้ยเราได้ค้นพบศักยภาพอะไรบางอย่างนอกเหนือจากงานประจำอย่างที่เอมเจอหรือเปล่านะคะแล้วก็หวังว่า EP นี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังนะคะแล้วก็อาจจะมาบอกเล่าว่าเนี่ยคือจุดที่เราก้าวข้ามออกจาก comfort zone ของตัวเองแล้วเราได้พบอะไรหลายๆอย่างจากการที่เราเป็น podcaster เราอาจจะไม่ได้เป็น podcaster แบบดังชั้นนำของประเทศนะคะแต่เราอย่างที่เราบอกถ้ามีเพียงหนึ่งคนที่ได้ประโยชน์จากการฟัง Podcast ของเรานั่นคือสิ่งที่เราเรียกว่าความสำเร็จแล้วนะคะคุณผู้ฟังก็ไปลองตามหาสิ่งที่ตัวเองอยากทำอยากจะทดลองทำแล้วก็ลงมือทำเลยนะคะมาเปลี่ยนตัวเองใหม่ให้เป็นคนทททก็คือทำทันทีนะคะอย่ารอเพราะว่าชีวิตมันสั้นและชีวิตคือการทดลองก็หวังว่า EP นี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังนะคะแล้วก็ใครที่แบบอยากจะได้กำลังใจนะคะอยากจะบอกเล่าว่าเนี่ยกำลังอยากจะทำสิ่งใหม่สิ่งนั้นสิ่งนี้อยากจะให้เราให้กำลังใจนะคะก็ direct message มาคุยกับเราได้ใน Keep Me Busy Podcast ที่เป็น Facebook Page นะคะหรือว่าจะเข้ามาคอมเมนต์นะคะใน Facebook Page ของ The Infinity หรือว่าจะไปพูดคุยกันใน Blockdit ของ The Infinity ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะก็สำหรับ EP นี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ